สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผมสวัสดีกันตอนเย็นๆครับผมฝนกำลังมาครับขนาดตรงโน้น เตาย่างปลาหมออยู่ครับ ฝนข้างนอกลม กำลังมาครับนั่งนี่ รีไซเคิลสายไฟครับผมได้มาจากบ้านคุณยายเมื่อวานครับ อาจจะมืดหน่อยนั่งอยู่ใต้ข้างล่างเนาะใต้ถุนบ้านย้อนแสงนิดนึงครับ ฝนก็กำลังมาเลยเหลืออยู่ประมาณสัก 4-5 เส้นครับก็หมดแล้ว ทำทั้งวันเลยครับวันนี้ทำเล่นๆไปเรื่อยครับผ่อนไปก็ดูคลิปดูอะไรไป เรื่อยเปื่อยครับ จะกินปลาหมอครับปลาหมอย่างปลาหมอย่างเกลือ ทำไป5ตัวครับผมเผื่อเช้าลูกก็ไม่น่าจะกินด้วยก็ยังขังอยู่ครับยังมีอยู่ เก็บไว้อยู่ปลาหมอปลาช่อนครับ เรายังไม่ทำอะไรเลยวันนี้ก็มาง่วนอยู่กับการ ลอกทองแดงสายไฟฝนก็กำลังมาลอกทองแดงด้วย ปลาเรา ไม่อยากจะโชว์จ้า ปิ้งมะเข็งครับผมปิ้งมะเข็งท่าเกลือครับ แสบๆเหมือนกันครับมื้อแรงครับหาตัวนี้กินบ่เบิดเอาครับกินให้2ตัว3ตัว ย่างไฟอ่อนๆย่างไฟอ่อนๆครับไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าฝนกำลังมาก็เลยว่าเร่งๆนะฮะ ปอกสายไฟเสร็จครับเร่งปอกสายไฟเสร็จสายก็มาจากบ้านคุณยายครับผมที่ทำงานเมื่อวานเนาะ เป็นสายเก่าครับทั้งเปลือกทั้งอะไรเราก็เก็บไป ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอามาแล้วล่ะคุณยายว่าเอาไปเลยเอาไปเลยอยู่นี่ก็ทิ้งเปล่าๆ ลมพัดครับลมพัดดูถุง เอาไปเลยเอาไปเลยเผื่อมันขายได้ เอาไว้นี่เดี๋ยวยายก็ทิ้งแล้วก็ไฟเหมือนกันใช้ได้ โอเคก็เลยสายไฟครับพวกหลอดไฟที่มันใช้ได้พวกหลอดตะเกียบหลอด LED ที่ยังสภาพยังดีอยู่กับพวกแป้นก็ทิ้งไว้ตรงนั้นครับเผื่อช่างคนอื่นก็จะเอาไปใช้ ฝนกำลังมาเลยฝนของเราป่ะเดี๋ยวย่างสุกครับปลาหมอย่างแป๊บเดียวครับ จะไหม้แล้วนะได้ยินกลิ่นได้ยินเสียงแล้ว ปอกสายไฟก็กำลังจะเสร็จครับฝนก็กำลังจะตกด้วยเนาะโอเคครับเดี๋ยวดูปลาหมอก่อน ใกล้ที่สุกแล้วครับผมใกล้จะสุกแล้วโอ้ยใหม่ซ้ำเนาะอ๋อปอกสายไฟอยู่ครับผม ปลาหมอย่างเกลือนะติดเหลืองหรือเปล่าไม่รู้ถ่ายเราไปก่อนครับติดค่อยแก้ทีหลังนะถ้าไม่ติดก็ผ่านครับ ปลาหมอย่างเกลือเหลือปลาช่อนอยู่ประมาณสัก 4-5 ตัวครับตัวเล็กกว่าปลาหมออีก ตัวหน่อยก็ปลาเข็งอีกครับผมปลาคอเนาะก็เลย ขังไว้ก่อนครับเดี๋ยวมื้ออื่นฮื้อจั่งสิเฮ็ดเมนูครับผมมื้อนี้มีผักครับเด็กๆก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว ไอ้ผมก็เลยว่าสินี่มีตำถั่วถั่วเหี่ยวอยู่ 2-3 ฝักครับ ตำถั่วเหี่ยวกับปิ้งปลาเข็งกับข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเหลือบ่บุครับข้าวเหนียวนึ่งแต่วานนี้ บรรยากาศตอนนี้ เบิ่งเอา พี่น้องเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาพู้นน่ะยอดขี้เหล็กก็กำลังงามครับว่าสิแกงขี้เหล็กอีกเบิ่นยามยะนางแล้วเดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นกันครับกับข้าวเมนูช่วงนี้หลายอยู่ตุนไว้หลายอยู่ครับกินยังบ่ทันครับช่วงนี้ กินข้าวบ่ค่อยเจริญอาหารปานใด กินนิดหน่อยก็อิ่มแล้วครับ ปลาเข็งเรา ประมาณนี้นะครับเด้อครับมาแซ่บๆนำกันกับปิ้งปลาเข็ง เข็งก็บ่ได้ไปหาเองครับน้าเพิ่นเอามาให้ว่าจะไปหาเองก็ติดงานอยู่ครับผม การที่ไปก็น้ำ ฝนตกมาวันนี้ก็นั่งอย่างนี้ล่างครับอยู่เปลคือเก่าเนาะ ที่ประจำครับเป เดี๋ยว พรุ่งนี้ว่าจะเคลียร์ ขวดครับขวดน้ำ ดื่ม กับพวกนี้ครับ แดงเปลือกสายโน่นนี่นั่นครับเดี๋ยวเอาไป ขายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อน้ำขึ้นโน่นนี่นั่นมามันสิลำบากครับ แค่คือก่อนน้ำก็ขึ้นสูงครับผม จักรยานเนี่ยใช้น้ำ2 ปี ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ครับจนเสียทิ้งซื่อๆเลยซื้อมาปีกว่าๆครับสีแช่น้ำแช่น้ำมิดคันเลยครับเสียเบิดทุกอย่างเลย เสียดายครับผมซื้อมา 2,000 กว่าบาท ลูกปั่นได้ บ่พอปี ทุกอย่างยังคือเก่าเบิดทุกอย่างเลยครับของเดิม <laughs> ติดมากับรถ เดี๋ยวสิรีโนเวตเพิ่นครับผมให้โอกาสว่างๆดีๆนั่งอยู่ข้างล่างมื้อนี้บ่เบาก็ใช้พัดลมแอร์ตัวนี้ครับ อยู่นี่อยู่มานำกันก็10 กว่าปีแล้วครับ บ่มีกรอบครับมีแต่ตัวเครื่องเปล่าๆโอ๊ยเหม็นไหม้ เหม็นไหม้โอ้ย This a เกรียม ขังไว้จักหน่อยเนาะครับเนาะให้มันสุกดีๆครับกินบ่เบิดก็มื้อเช้าก็ทอดครับบ่อุ่นทอดก็กินเลยก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยว เกล็ดที่มันไหม้ก็ค่อยๆเคาะออกเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้อาจสิใช้สองภาษาเนาะอีสานกับ ภาษากลางครับผม สำหรับพี่ๆทุกคนที่ติดตาม FC กันและกันก็ ที่บ่ได้เข้าไปคอมเมนต์บ่นั้นบ่นี้ก็เบิ่งอยู่เด้อครับเบิ่งคลิปกดให้อยู่ครับผม เพราะว่าบางเทื่อก็เฮ็ดงานแหน่บ่มีโอกาสครับบางเทื่อก็ชาร์จแบตทิ้งไว้ไปนั่นไปนี่มาก็บ่ค่อยได้เข้าแต่ก็ทยอยเบิ่งคลิปให้ครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามคือกันเนาะ มากดไลก์กดแชร์ให้ก็กดไลก์กด Subscribe ให้ก็ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเบิ่ง ลมแรงคักมื้อนี้ เดี๋ยวขอตัวปอกสายครับเหลือนิดเดียวครับผม สายไฟเหลือนิดเดียว เก็บอยู่ในถังเหลือนิดนึงครับเดี๋ยวปอกให้แล้วครับเดี๋ยวเก็บของครับนี่ครับ ตอนปอกสายก็ small talk บ่ได้ใส่ใส่ก็ใส่หูฟังบลูทูธครับก็เลยตอนนี้มันแบตเบิดก็เลยชาร์จ ใส่หูฟังหมูเกะกะครับ แล้วเฮ็ดกับข้าวพร้อมกันเนาะก็ตูดไปตูดมาอยู่นี่แหละครับผม โอเคนะครับเนาะจะมาถ่ากินแซ่บๆกันครับเสียงโคมๆนั่นเสียงสังกะสีบ้านข้างๆครับ ครับผมตอนนี้ก็ปอกเรียบร้อยแล้วครับได้ประมาณนี้ยังไม่ได้ดูเลยยังไม่ได้เก็บครับผมทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเช้ามาค่อยเก็บเนาะ นี่นะครับทองแดงทองดำ เปลือกสายก็ประมาณสัก 5-6 กิโลได้ครับ ถ้าเปลือกสาย6 กิโลตัวนี้ก็ได้ประมาณ สัก 3 กิโล หรือจะ4 กิโลก็ได้เพราะสายมัน2ชั้นครับผมสนอง2ชั้น ฉนวน2ชั้น แล้วปลา มัชชาปลาหมอเรา สภาพ อังๆไว้นิดนึงครับผมอุ่นๆไว้ก่อนเดี๋ยวว่าจะชิมสักตัวอยู่ยามก็มารอแล้วพื้นที่ก็โอเคเคลียร์แล้วนิดนึง ฝนยังไม่มาครับแต่ว่า วิงวิง <laughs> แล้วโอเคนั่งแป๊บนึงครับผมเพิ่งจะเก็บเคลียร์เสร็จนี่เนาะ เดี๋ยวรอปลานิดนึงครับเดี๋ยวเก็บทงเก็บถ่านไปเคลียร์พื้นที่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่ากันอีกทีนึงว่าเอายังไงเนาะเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวกันครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูครับว่าเป็นยังไงนะปลาหมอโอ้ช่วยมาช่วยมือ ดูข้างล่างด้วย ปลาหมอเรา ยังร้อนๆอยู่เลยเกลือ วางก่อน ตัวบักใหญ่ เลยครับ ปลาหมอนาครับ แต่นี่ตัวใหญ่เนาะคันบ้านเฮาก็2 นิ้วถือว่าใหญ่สุดแล้ว ข้างล่างคือน้ำ กินทั้งเกล็ดก็ได้ครับผมถ้าเกล็ดไม่แข็งเนาะ ตอนนี้เราออกนิดนึงครับ อุ้ย ขออภัย ไม่มีไข่ครับผมแต่เนื้อสุกดีครับ ช่ำๆเลย เกล็ดกลมเกล็ดแข็งครับตัวใหญ่ ตัวโตแล้ว อย่างเงี้ยพอลอกได้ ขวดน้ำ เก่าแซ่บเลยครับผม พื้นก็เอียงเสาหักไปเสาไม้ไผ่หัก พื้นก็เลยเอียงนิดนึงครับยังไม่ได้แก้ไปรับแก้เลยไม้ก็มีแล้วไม้อยู่โน่น เดี๋ยว มาบ้างจริงๆสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ยกพื้นขึ้นอยู่สัก10 เซน ตรงนี้ก็สวยแล้วพอดีแต่น้ำท่วมได้ง่าย อีก10 เซนพอดี15 เซนพอดีเท่ากับพื้นถนน ฝนมาแล้ว ครับก็ชิมไปชิมมาเหลือ3ตัวแล้วกินไป2ตัวแล้วเนาะ น้ำเค็มๆนิดนึงครับ เราไม่กินเกล็ดมันอยู่แล้วเกล็ดเค็มเนาะ บางตัวก็มีไข่บางตัวไม่มีไข่ครับพอดีล้างพื้นฝนลงมานิดเดียวครับตกไม่เยอะปอกแปกปอกแปกมาแต่ลมแรง เลยนั่งดูไฟนิดนึงครับขี้เกียจเก็บ ก็เดี๋ยวว่าจะ ทำอะไรอีกนิดนึงอยู่ครับรอชาร์จแบต หูฟังบลูทูธอยู่ เลยนั่งเล่นๆชิวๆกันครับเพื่อนไปบ้านก็ร้อนเดินไปเปิดพัดลมแย่งพัดลมมันอีก เลยนั่งเย็นๆวันนี้ยุงไม่ค่อยมีครับไม่มีเลยแหละยังไม่เห็นกัดสักตัวเลย ก็เลยขึ้นไปน่าจะกินข้าวคนเดียวอีกแล้วมั้งแม่บ้านไม่รู้กินหรือยัง ไปอีกทีเนาะ นี่ครับเรือปลาเข็งเบิ่งนี้แม่ไงบ่คือเจ้าว่า3ตัวฝ่ามือหนึ่งจ้า ตัวละขีดกว่าๆ2ขีดแหละคือ ถ้าเผลอ6ตัวโล จะไปถ่ายกินข้าวแลมกันเบิ่งกันได้อครับสิได้ถ่ายเบิ่งบ่คันบ่ถ่ายเบิ่งกะเดี๋ยวว่ากันเด้อครับ ครับก็สวัสดีกันตอนเช้าอีกครั้งครับผมตื่นเช้าครับตื่นนานแล้วครับตั้งแต่ ล้างรถก็จนเสร็จครับ ล้างรถล้างข้างในรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นไป ทำกับข้าวให้ลูกเสร็จลูกไป ที่สุ่มปลาครับเขาบอกว่ามีงานกลุ่มถ่ายคลิป ก็เมื่อคืนก็ไม่ได้ กินข้าวให้ดูเนาะ มีเสียงดังนิดนึงครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆก็ ครึ้มครับ 7:35ครับตอนนี้ แมงวันก็เยอะเยอะ ล้างไม่ได้ล้างข้างนอกนะไม่ล้างสีครับล้างข้างในดูดฝุ่น แล้วก็ ซัก ผ้ารอง บรรยากาศเช้าวันนี้ก็จะไป เอาทองไปจำหน่ายครับ จำหน่ายทองเนาะทองที่เราปอกเมื่อวานทองแดงครับผมแล้วก็จะเคลียร์พวกขวดเนี่ยครับขวดน้ำขวดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ออก มันรกครับ เคยขายที่ร้านมาก่อนกระดงกระดาษก็ต้องเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวเผื่อ ฝนยิ่งชุกๆอยู่เผื่อน้ำขึ้นครับน้ำมามันจะไม่มีที่เก็บเนาะ แล้วเก็บแล้วยัง รกอยู่เลยครับต้องจัดใหม่หมดเลยพวกนี้ ขวดน้ำก็ได้อีกประมาณสัก กระสอบหนึ่ง อันนี้เป็นขวดน้ำนะครับขวดน้ำดื่มครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ว่าจะหาเก็บผักสักนิดนึงครับ กินกับหลนปลาร้าปลาร้าหล่น ผักก็งามงาม โดนฝนใหม่ ครับก็ได้มาลาขี้นกลูกติดหนึ่งครับประมาณนี้ก็พอเนาะ น้ำข้างนอกลดครับแต่ข้างใน ยังท่วม สะพานบ้านป้าอยู่ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม ต่อตั้งแต่เมื่อวานเนาะตั้งแต่ย่างปลาหมอ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม ท่านโชคดีมีความสุขครับยอดขี้เหล็กเดี๋ยววันสองวันนี้จะแกงอยู่ โชคดีมีความสุขครับผมเจอกันคลิปต่อไปเนาะว่าจะทำอะไรมั่ง สวัสดีครับ